อันนี้มีใครผู้ใหม่จะถามอะไรสั้นๆนิดหน่อยได้ <laughs> มีไหมมีก็เชิญนะ
โอกาสครับอาจารย์ครับ พวกผมนี่ได้มาปฏิบัติธรรมช่วงปีใหม่นะครับสามวันนะครับให้ทานรักษาศีลภาวนานะครับ แล้วควรนำไปบอกกับพ่อแม่หรือญาติธรรมของเรา แล้วก็กัลยาณมิตรของเราไหมครับ คือให้เขาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจำเป็นเลยครับแล้วตัวเขาจะได้มุทิตาใช่ไหมครับ
ก็ได้ถ้าพูดถึง ลักษณะของเอหิปัสสิโกคือชวนกันเข้ามาดู ก็เป็นสิ่งที่ ที่ควรบอกว่า คำของตถาคตเป็นยังไง ชวนกันเข้ามาดูในคำของตถาคต เข้ามาประพฤติปฏิบัติในธรรมของตถาคต ก็ถ้าโดย ดูโดยหลักแล้วก็ก็ตรงอย่างพระศาสดาบอก อืมคือเรามีอะไรดีเราก็แบ่งปัน บอกกัน
ส่วนที่มุทิตาเนี่ย พระพระอาจารย์ยกตัวอย่างนิดหนึ่งครับเป็นยังไงครับ
ก็คนที่ รับฟังแล้วเนี่ยเขา เขาชื่นชมยินดีไหมเขามีมุทิตาจิตไหมหรือว่าเขา ไม่ ผัสสะกระทบแล้วก็เกิดความไม่พอใจเห็นคนอื่นทำดีแล้วไม่ไม่ได้ชื่นชมยินดีด้วย นะ อืม เราเห็น คน ให้ทานแล้วก็เออชื่นชมยินดีกับเขาอย่างเงี้ยอืม ลักษณะมุทิตาจิต
ขอบคุณครับ
ขอโอกาสครับถ้างั้น
อืม
ต่อเรื่องเรื่องมุทิตาจิต
อืม
เอ่อถ้าอย่างนี้ในการที่ชาวพุทธเรานิยมที่จะทำบุญแล้วก็กลับไป บอก ญาติพี่น้องคนรู้จักว่าได้ทำอะไรมาบ้าง
อืม
ให้เขาอนุโมทนาจิตด้วย มีมุทิตาจิตด้วยก็ ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่ง
นะ คือมันก็มีมุมนะว่า อย่างที่พระเจ้าบอกว่าความดีของเราถ้าไม่มีใครถามก็จะไม่พูด ไม่เปิดเผย แต่เราพูดในมุมของ ของสิ่งที่ดีที่เราได้ไปประสบมา เราเราไม่ได้พูดในมุมของว่าแหมฉันได้ไปทำความดีมา อย่างนี้ แต่พูดในมุมของว่าฉันได้ไปประสบสิ่งที่ที่เลิศที่ประเสริฐมา อย่างนี้เอามาบอกกับเขาว่าธรรมะอันเนี้ย เป็นธรรมะที่ประเสริฐเป็นของผู้ที่ตรัสรู้อย่างเนี้ยอ่า
อ๋อเหมือนมีมุมในการวางจิตเหมือนกัน
อ่า
ว่าไม่ใช่เป็นการ
ใช่ ไม่ไม่เป็นการไปยกตัวโอ้อวดเพราะการโอ้อวดการยกตัวก็ก็เป็นกิเลสเหมือนกัน แต่เราพูดในมุมของการที่เราได้ได้ไปเจอสิ่งที่ดีมาแล้วก็มาบอกเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีบ้าง อย่างนี้ อ่า
ดังนั้นในมุมที่ดีที่สุดก็คือเหมือนการนำธรรมะที่ถูกต้องกลับไป
อืม
บอกเขา
อืม
ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้ยินมา
อืม อืม
หรือเข้าใจใหม่มาว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่สมควรหรือถ้าตรงๆก็คือว่าอะไรคือคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนบอกสอน
อ่า ใช่ใช่
ตัวนี้สำคัญกว่า
ใช่
ให้เขารู้ให้เขาได้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ถูก
แล้ว ใช่ ใช่ให้เขามีสัมมาทิฏฐิให้เขารู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ว่าอันเนี้ยผู้เจ้าบัญญัติอันนี้ไม่ได้บัญญัติ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่า มันไม่เหมือนในครั้งพุทธกาลที่ มันแยกชัดว่าอันนี้ของพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่แต่ทุกวันนี้เราคิดว่าเป็นของพระพุทธเจ้า ทั้งที่มันไม่ใช่ของพระเจ้าเพราะชาวพุทธทุกคนเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้าแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าเราสับสนกันตรงนี้เราก็เพียงแสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติว่าเป็นสิ่งที่พระองค์บัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้บัญญัติอะไรที่พระองค์เคยประพฤติก็บอกว่าอันนี้พระองค์เคยประพฤติ อะไรที่พระองค์ไม่เคยประพฤติก็บอกว่าอันนี้พระองค์ไม่เคยประพฤติอะไรที่พระองค์ไม่เคยภาสิทธิ์ก็บอกว่าเนี้ยพระองค์ไม่เคยภาสิทธิ์อะไรที่พระองค์เคยภาสิทธิ์ไว้ก็บอกว่าเนี่ยพระองค์เคยภาสิทธิ์ไว้คือบอกตรงๆส่วนเขาจะเอาไปใคร่ครวญเชื่อศรัทธานั้นก็อยู่ที่อินทรีย์ของเขาอย่างนี้
นั้นถ้า ในมุมกลับกันก็คือว่าถ้าเราไป มีจิตที่มองเห็นว่าสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกสมมติว่ามีคนไป ทำความดีมาคือเขาใจเขาเข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่ถูกแล้วเราก็อนุโมทนาไปด้วย มีมุทิตาจิตไปด้วยแต่ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ผิดอันนั้นไม่ไม่ได้อานิสงส์
ก็ มันก็ไปไปไปเข้ากับเรื่องของอนุตตริยะหกประการเหมือนไปตามระลึกถึงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิด ใช่ไหมนั้น สมมุติว่ามีคนเขาบอกว่า อ่ะเขาไปบูชาไฟมาเขาไปบูชาเทพนั้นโน้นนี้มาแล้วอย่างโอ้ดีจังเลยนะ ชื่นชมไปกับเขาด้วยเชื่อไปกับเขาด้วยก็เท่ากับเราเนี่ยกำลังคล้อยไปในทางมิจฉา ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนของตถาคต นะอืม ก็คือถ้าสมมุติเราไม่ชื่นชมเรานิ่งก็ได้เนี่ยไม่รับรองไม่คัดค้านอยู่นิ่งๆก่อนถ้ามีเวลามีโอกาสก็ค่อยบอกเขาอีกทีหนึ่งบอกว่าคำสอนของสัมมาสัมพุทธะเนี่ยตรัสว่าอย่างนี้ การบูชาไฟอะไรพวกนี้นะมันไม่ได้ผลอะไร แถมพระเจ้ายังจัดเป็นเดรัจฉานวิชาขวางกั้น การทำพิธีนี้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 พระองค์บอกไม่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรมไม่ได้เกิดจากการดลบันดาลของเทพมารพรหมใดๆ อย่างนี้ เนี่ยเราก็ให้ความเห็นเข้าตรงนี้อธิบายเรื่องกรรมว่าเป็นเป็นมาอย่างไรเหตุเกิดความดับ อะไรคือกรรมอย่างนี้
นึกถึงเหมือนพระสูตรที่พระอาจารย์ยกบ่อยๆของนักบวชอเจลกะ ผู้ที่ไปเห็นว่า เขาปฏิบัติอย่างนั้นถูกอย่างนั้นดีอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ ที่ดี
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เป็นกุศลไม่ได้เป็นบุญอะไร
แค่ไปคิดชื่นชมผู้เจ้ายังตำหนิเลยลูกศิษย์ผู้เจ้าเองเดินตามผู้เจ้าไปบวชกับผู้เจ้าแต่ไปเห็นอเจลกะนักบวชเปลือย คลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขกินอาหารที่เขากองไว้กับพื้นลูกศิษย์ผู้เจ้ากลับไปนึก ชมว่านี่คือพระอรหันต์ที่ดีรูปหนึ่ง ผู้เจ้ารู้ความคิดก็หันกลับมาบอกว่าโมฆะบุรุษเธอกำลังคิดผิดและใช้ไม่ได้ แต่เขาก็ไม่รู้ตัวเขาคิดว่าการปล่อยวางอย่างนั้นนะ คือแบบว่าเลิศแล้วเขาใช้ความคิดของเขาเป็นตัวตัดสิน
นึกสมมุติต่อว่าถ้ามีผู้ไปทำบุญกับอเจลกะนั้น ด้วยเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์แล้วก็กลับมาบอกญาติพี่น้องว่าได้ไปทำบุญกับ นักบวชรูปนี้มาเป็นพระอรหันต์ให้อนุโมทนาด้วย
อืม
ญาติพี่น้องก็อนุโมทนาด้วย
อ่า
ก็กลายเป็นว่าเหมือนตาบอดจูงตาบอดแล้วก็ไม่ได้อานิสงส์อะไรกัน
ใช่ ใช่ พอพระเจ้าบอกสามัญญผลของ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเทียบกันไม่ได้เปรียบเหมือนน้ำสองสามหยดกับน้ำทั้งมหาสมุทรนะ สามัญญผลคืออะไรนะ วันก่อนครูโจก็สแกนให้ดูนะว่าก็คือ ตัวการสิ้นราคะโทสะโมหะหรือคือตัวมรรคผลนิพพาน ซึ่งมันเทียบไม่ได้กับคุณวิเศษ ที่ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาได้กันเลยเพราะมันยังแก่เจ็บตาย ยังไม่พ้นนรกอย่างนี้
ดังนั้นโดยหลักของเราก็คือว่า ทำทาน หรือปฏิบัติธรรมรักษาศีลหรือเจริญภาวนาตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเราเราไม่ได้เชื่อคำสอนของตถาคตเราไม่ได้เชื่อการตรัสรู้ ว่าสิ่งที่ท่านบอกเนี่ยถูกที่สุดเรายังมีใจไปเชื่อคำสอนคนอื่นบ้าง อันนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์ในความเป็นสมณะสักยปุติยะเลย นั้นลูกศิษย์ผู้เจ้าที่ไปเรียนเดรัจฉานวิชาไปเรียนคัมภีร์ทางโลก ผู้เจ้าจึงปรับอาบัติทุกกฎ เนี่ยอย่างพระทุกวันนี้ไปเรียนรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ไปเรียนวิชาทางโลกในครั้งพุทธกาลจะถูกปรับอาบัติหมดและพระในครั้งพุทธกาลนอกจากถูกปรับอาบัติแล้วเนี่ยผู้เจ้ายังกล่าวต่อว่าเธอยังพอจะนับเป็นภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำตถาคต เธอยังจะไปมุ่งศึกษาคำคนอื่นหรือไม่ วิชาพวกนั้นถามว่าใครบัญญัติเขาเป็นสัพพัญญูหรือเปล่า การบัญญัติเขาไม่มีข้อผิดพลาดหรือไง นะมันเทียบชั้นกันไม่ได้แสดงคนคนนั้นยังยังแยกแยะไม่เป็น นะอืม
พูดถึงเรื่องของการศึกษาของภิกษุจริงๆแล้วทุกวันนี้สังคมรู้สึกชื่นชมมากกว่าในการที่จะบอกว่า ไม่ถูกต้องตามพระวินัย
อืม นี่ กลายเป็นกลายเป็นไปชื่นชม แล้วก็ไปมอบ อาวุธทางโลกไปมอบให้ได้ปริญญาโทปริญญาเอกทางพุทธพุทธศาสนาแต่ไม่รู้พุทธวจนะเลย รู้แต่คำที่แต่งใหม่ มันมันมันเหมือนหลอกหลอกกันยังไงก็ไม่รู้ นะ เหมือนกับการรดน้ำมนต์ซึ่งเป็นน้ำเดรัจฉานวิชาแต่เราบอกว่า เป็นของตถาคตมัน เอาเครดิตของผู้เจ้ามาใช้มันหลอกมันมาหลอกกันนะ นะอืม
ในการที่ภิกษุจะเป็นครูสอนวิชาทางโลกก็อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่
ไม่ได้เลยไม่ใช่หน้าที่ของภิกขุในธรรมวินัยนี้พระเจ้าวางหน้าที่ไว้หมดแล้วถ้าเป็นคนอื่นก็ได้คุณจะไปอาชีพอะไรคุณก็ไปทำแต่ภิกขุในธรรมวินัยนี้ไม่มีหน้าที่อย่างนั้นจะไปเป็นหมอยาไปเป็นคนช่วยดูแลรักษาโรคนั้นโน้นนี้พระเจ้าก็ไม่อนุญาตไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่มาบวชในธรรมวินัย นะอืม
งั้นถ้าเข้าใจให้ถูกภิกษุจะเป็นครูสอนวิชาทางโลก ไม่ได้เป็นหมอรักษาคนไข้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ แล้ววันนี้สังคมไปชื่นชม ไปชื่นชมสิ่งเหล่านี้เพราะไม่รู้สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติแล้วพระเจ้าปรับความผิดไว้ด้วยไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นนักบวชเนี่ยนะในธรรมวินัยนี้หมายถึงผู้ที่ออกจากเรือน มาบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ให้ให้โลกเขาทำกันเองนะอืมลาภยศสรรเสริญอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของโลกเขา เรามีหน้าที่นะทำนิพพานให้แจ้งนะทำยังไงจะพ้นแก่เจ็บตาย อย่างนี้ต่างหาก
สอนอาชีพทางโลกก็ไม่ได้
ไม่ได้
หรือแม้ญาติพี่น้องตัวเอง พ่อแม่แม้แต่ พ่อแม่ถ้า เอ่อ เราจะไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ก็ไม่ได้
ไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้นอย่าเข้ามาบวชเนี่ยแต่พระเจ้าก็ให้ออกไปซะอย่างนี้ คือมันมันผิดหน้าที่ตัวเอง อย่างนั้น
แม้บิดามารดาจะป่วยไข้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของ
อืม
ภิกษุที่จะไป
นะฮะ
ปฏิบัติดูแล
คือก็ไปได้ตามเหตุปัจจัยอะนะตามเหตุปัจจัยต้องดูว่าวินัยเนี่ยอนุญาตให้ได้แค่ไหนนะอย่างเงี้ยอืม
ถ้าภิกษุจะทำได้อย่างนี้ก็คือ บิณฑบาตมานำอาหารไปให้ บิดามารดาที่ป่วยอย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้ นะ นั้นพระเจ้าก็อนุญาตไว้ มีระดับการอนุญาตไว้ว่าแค่ไหนอย่างไรอย่างนี้
ครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าในการทำสมาธินะคะพระคุณเจ้าได้ถ่ายทอดธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีการบริกรรมคำว่าพุทโธนะคะทีนี้ก็เลยอยากจะขอหลักอาจารย์นะคะว่าเวลาเราทำสมาธินะคะถ้าเราไม่มีการบริกรรมคำว่าพุทโธแล้วเราจะทำยังไงถึงให้จิตใจเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่วอกแวกหรือว่าให้ตั้งมั่นในสมาธิอะค่ะ
พระศาสดาสอนให้อยู่กับลม ลมหายใจ พระองค์ตรัสว่าหายใจเข้ายาวก็รู้ ออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ ออกสั้นก็รู้ รู้ทุกขณะที่ลมเนี่ยกำลังไหลเข้าไหลออก จะยาวจะสั้นก็รู้ตลอดเวลา แล้วถ้ามันเคลื่อนออกไปก็ให้ละนันทิคือความเพลิน อย่าไปเพลินกับความคิด คิดก็นิดเดียวก็คิดแล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำนั่นมันหลุดไปแล้ว หลุดจากกายคตาสติ เนี่ยพระเจ้าก็สอนง่ายๆแค่นี้บอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาก็มาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ไม่มีบอกเลยให้นั่งท่องอะไร ไม่มี
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อืม
ที่เรียนถามพระอาจารย์ก็เพราะว่าก็ติดนิสัยที่แบบว่าเราฟังมาค่ะว่าจะต้อง บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอะค่ะ
อืม มันก็หลากหลายไง ถ้าโยมไปอีกที่เขาก็ให้บริกรรมยุบพอง โยมไปอีกที่เขาก็ให้บริกรรมสัมมาอรหัง แล้วอะไรคือความถูกต้องอ่ะ เรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติหรือเปล่า และเดินตามสิ่งที่ตถาคตบัญญัติหรือเปล่า เราแยกแยะกันตรงนี้ ว่าโยมกำลังทำตามความคิดความเห็นที่แต่งขึ้นใหม่ หรือเดินตามที่พุทธเจ้าบัญญัติ โยมจะศรัทธาใคร มันอย่างนี้ต่างหากนะอืม
กราบขอบพระคุณค่ะ
ผลเสียของคำแต่งใหม่ก็ทำให้เนี่ยคนจำนวนมากที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้รับคำแต่งใหม่ไปหมด แล้วก็ปฏิบัติตามคำแต่งใหม่ นะ พระเจ้าจึงตรัสว่าการที่พระเนี่ยภิกขุเนี่ย มีปฏิปทาไม่ถูกสอนมรรควิธีที่ไม่ถูกเนี่ยจะเกิดผลเสียต่อมหาชนจำนวนมาก คือก็จะพากันหลงไปหมดเลย เนี่ยอันนี้เรื่องสำคัญมาก อืม พระเจ้าเรียกว่าเป็นความผิดที่ว่าด้วยมรรคและปฏิปทา
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ ผมขอย้อนกลับไปตรง อนุโมทนาหน่อยครับ คือตอนที่ผมดูแลมารดาผมก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยผมส่วนใหญ่แล้วผมจะมาทำบุญที่วัดนาป่าพงก่อน ผมก็จะกลับบ้านแล้วแม่วันนี้ผมไปทำบุญที่วัดนาป่าพงมานะแม่อนุโมทนาด้วยแม่เขาจะอนุโมทนาทุกครั้งแล้วก็ถามทุกครั้งว่า มีพระกี่องค์ ผมก็จะเป็นกิจของผมเลยว่าถ้าผมมาเนี่ยผมจะต้อง นับว่าวันนี้มีพันเตเท่าไหร่มีพระขาวเท่าไหร่ แล้วไปบอกแม่ทุกครั้ง แม่ผมเนี่ยก็จะอนุโมทนาครั้งแล้วก็จะถามตลอด วันนี้ไปวัดมาไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นอัลไซเมอร์นะเรื่องอื่นจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดกลับไปบ้านแล้วเนี่ยจะถามทุกครั้งว่าไปวัดมาไหม ไปทำบุญมาไหมแล้วก็จะอนุโมทนาให้ผมทุกครั้ง ว่าไปทำบุญมานะ แล้ว ช่วงที่ผมดูแลแม่ผมก่อนที่เสียชีวิตเนี่ย สิ่งที่ผมได้รับหรือเห็นคุณค่าของการจำสุตตะที่พระพุทธเจ้าเน้นว่าให้จำสุตตะจำพระสูตรของพระพุทธเจ้าให้ได้นะอะไรเงี้ยเพราะสิ่งที่ผมจำมาเนี่ยผมไปพูดให้แม่ฟัง แม่ผมจะ รู้สึกจะ มีความ ซาบซึ้งในรสพระธรรมนั้นได้โดยเฉพาะเรื่องของ สมุทัย เรื่องเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรค แล้วผมก็จะไล่ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงยังไงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โดยใช้กฎ อิทัปปัจจยตาแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นคุณค่าของการจำพระสูตรได้เนี่ยจะ มีผลมากเพราะว่าเวลาเราไปสาธยายให้ใครฟังเนี่ยอย่างแม่ผมเนี่ย ก็จะสงบเวลาฟังเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งคืออ่านให้ฟังนี่ก็จะได้ได้เหมือนกันแต่จะสู้พูดให้ฟังโดยตรงไม่ได้ นะครับ ก็เลยมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดูแลมารดาช่วงที่จะทำกาละให้ ญาติธรรมได้ฟังครับ
แล้วแล้วก่อนก่อนตายได้ฟังคำตถาคตไหม
ฟังครับผม
ได้ฟังนะอืม
เอ่อพอดีตอนนั้นอยู่ห้องป่วยวิกฤตซึ่ง จะไม่สามารถเข้าไปเฝ้าได้ตอนช่วงสองทุ่มเขาจะไม่ให้เข้าไปแล้วผมก็จะใช้ เอ็ม พี สาม เปิดให้แม่ฟังซึ่งจะเป็นอานาปานสติที่คุณสันสนีพระอาจารย์สัจจยะก็แม่จะอยู่ด้วยอานาปานสติของ เอ็ม พี สาม นั้นจนคิดว่าหมดลมหายใจนะครับผมเพราะว่ากลับไปแล้วเนี่ยแม่ผิวพรรณผ่องใสแล้วหน้าตาอิ่มเอิบตลอดช่วง
อืม อืม
ที่ทำกาละนะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นอนุสาสนีปฏิหารเนี่ย คำคำที่เราจำมาได้เนี่ยถ้าเราไปสัจจยะให้มารดาหรือคนป่วยฟังเนี่ยจะได้ผล ตัดออกมาก็อ่านแล้วก็ ฟัง เอ็ม พี สาม ไล่เป็นลำดับลำดับเนี่ย ครับผม
อืมตัวนี้ใช้ได้ผลทุกทุกคนเลยเนาะ ใครยังไม่ทราบก็ลองเอาไปดูนะมีญาติพี่น้องใกล้จะเสียชีวิตก็ ได้ฟังคำตถาคตนะ จะ สิ้นลมหายใจอย่างสงบแล้วก็ผิวพรรณผ่องใส ซึ่งพระศาสดายืนยันว่าก็จะเป็นผู้ที่สามารถละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ นะเป็นอย่างน้อย